อย่างนี้เนี่ย เวลาที่พระองค์ตรัสไว้ในเภสัชขันธกะ พระองค์บอกว่าที่ผู้ใดต้องการข้าวสารก็แสวงหาข้าวสารต้องการ ถั่วเขียวถั่วราชมาศเนี่ยก็สามารถแสวงหาได้แต่พระองค์ไม่ ไม่บอกว่า ไม่ควรแสวงหาเงินและทองโดยประการใดๆและทีนี้แต่ถ้าหากว่าทายกทายิกานำเงิน
ครับ
ไปให้กับไวยาวัจกร แล้วบอกให้พระภิกษุรูปนั้นนั้นใช้สอยสิ่งที่สมควรอย่างนี้ และพระภิกษุก็ไปเรียกใช้สิ่งที่สมควรแบบนี้ได้ ถ้าหากว่าเราต้องการถวายสิ่งที่สมควรให้เกิดประโยชน์กับพระโยมจำสามอย่างนะ มอบ บอก นิมนต์ มอบคือนำเงินไปมอบกับไวยาวัจกร ไวยาวัจกรมีสองประเภทคือที่ ภิกษุแต่งตั้งหรือที่โยมแต่งตั้งสมมติว่าถ้าโยมอาจารย์เบียร์มั่นใจ โยมอาจารย์โยมหมี ก็เอาเงินมาให้โยมหมี แล้วก็บอกโยมหมีว่าหมี เดี๋ยวไปช่วยจัดหาสิ่งของที่สมควรถวายพระคุณเจ้านะ อ่า พอบอกเสร็จแล้ว มอบเสร็จแล้วก็บอก บอกเสร็จแล้วมานิมนต์ นิมนต์หลวงพ่อหลวงพี่หลวงน้าหลวงอานิมนต์พระคุณเจ้า ใช้สอยสิ่งที่สมควรคือผมได้นำเงินจำนวนเท่านี้ มอบให้กับไวยาวัจกรท่านนี้สั่งไวยาวัจกรหรือบอกไวยาวัจกรไปแล้วว่าให้จัดหาสิ่งที่สมควรถวายหลวงพ่อหรือหลวงพี่หลวงป้าหลวงพี่หลวงน้าหลวงอา นิมนต์หลวงพ่อใช้สอยสิ่งที่สมควร อย่างนี้เนี่ยเป็นข้อที่พระองค์อนุญาต ฉะนั้นถ้าหากว่าโยมไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็ มอบบอกนิมนต์
ใช้สายที่
นะ
ใช้สายที่ที่
ใช่ใช้สอยที่ใช้สอยสิ่งที่สมควรคือไม่ใช่เงินนะหมายความว่า อาตมามาฉันชารู้สึกว่าชาที่นี่เออ พึงพอใจ โยมอย่าไปคิดเลยเถิดว่ามีความโลภนะ เอออยากจะได้ชารสชาตินี้ ก็เลยบอกโยมอาตมาต้องการชาหนึ่งห่อ โยมก็ไปจัดหาชามาถวายหนึ่งห่อแต่ไม่ได้ไปเรียกเอาเงินจากโยมนะ เรียกเอาเงินก็ไม่ได้งั้นสิ่งที่สมควรคือของที่พระองค์ทรงอนุญาต ที่ไม่เกิดโทษแก่พระในการใช้สอยเว้นรูปิยะ เนี่ยประมาณนี้
ได้ครับ
อาโมทนาสาธุ
ท่านท่านก่อน ถ่ายรูปหน่อยรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย
อันนี้คือไว้พระอาจารย์ไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับถวายพระอาจารย์เลยครับ
อ๋อจะได้ โยมทำบุญเนี่ยมีทำบุญแล้วเคยอุทิศไหม เคยแบ่งบุญไหม
ปกติอุทิศครับ
อ่าได้งั้นเดี๋ยวพระอาจารย์นำอุทิศนึงนะ
ได้ครับได้
ต่อไปก็ขอให้เราท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายนิยมว่าตามนะ อิทังเม ยาตินันเจวะ
ยามินันเจวะ
สัพพสัตตานันจะ
สัพพสัตตานันจะ
โหตุ
โหตุ
สัพเพปิเต
สัพเพปิเต
อิมัง
อิมัง
ปุญญปติง
ปุญญปติง
ลัทธานะ
รัฐานะ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหตุ
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
และจงสำเร็จ
และจงสำเร็จ
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ท่านเหล่านั้น
ขอให้ท่านเหล่านั้น
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
จงมีความสุข
จงมีความสุข
โดยทั่วกันเทอญ
โดยทั่วกัน
สาธุสาธุสาธุ ต่อไปตั้งใจรับพร นิมนต์พระภิกษุกล่าวธรรม สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
เดี๋ยวกราบลาพระอาจารย์ด้วยกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สาธุสาธุ ถ้าถ้ามีโอกาสไปพอมีประมาณไปที่แบบฉบับมหาวิทยาลัยเขาจะมีคำถามอยู่ที่คือเรื่องตรง
ได้
แล้วอย่างที่ฉายแล้วผมสอนให้บอก เราสงสัย ตรงนี้ประเด็นที่ยังไม่บริบูรณ์ก็จะมีคาถาบอกเพื่อถึงเราสามารถเชื่อมโยงว่าสอดคล้องในสอง
ตั้งแต่เล่มที่เท่าไหร่
คือฉบับใหม่นั่นคือหนึ่งห้าสี่เล่ม
ครับ
คือแต่ละเล่มคือแต่สมมติว่าแสดงพระสูตรนี้เถโนมมสูตรในสังยุตตนิกาย ขันธวรรค พอจบพระสูตรปั๊บจะมีคาถาหนึ่งซึ่งคาถาตรงนี้ถ้าโยมอ่านเนี่ยจะรู้ว่า พระองค์แสดงขันธ์ห้าอุปมาเหมือน เหมือน ฟองน้ำเหมือนปล่องน้ำเหมือนที่รับแดดเหมือนกาบกล้วยเหมือนมายากลเนี่ย พออ่านคาถาเพราะทำไมถึงเป็นแบบนั้นทำไมจึงเกิดสังขารเหมือนกาบกล้วยเหมือนต้นกล้วยเพราะสังขารมันมีสภาวธรรมห้าสิบประเภทเหมือนต้นกล้วยที่มันมีกาบ กาบแม้แต่ว่าออกว่าอ่อนยังไงก็ไม่ถึงแก่จะได้ ก็คือ
อ๋อหมายหมายถึงก็จะแบบว่าพระสูตรก็จะพูดเรื่องอุปมาไว้ว่าฟองน้ำแล้วก็จะมีขยายความ
ใช่ เนี่ย ใช่ใช่ใช่พระสูตรจะบอกว่าอ่ารูป อุปมาเหมือนกับกล่องฟองน้ำกลุ่มฟองน้ำ
ครับ ครับ
อรรถกถาที่บอกว่า
ไม่ทัน
ที่อุปมาอย่างนี้เพราะอะไร
ทัน
เพราะเพราะฟองน้ำอ่ะมันหาสาระไม่ได้แล้วรูปมันไม่มีสาระยังไง มันจะชัดเจนเลย
ครับได้
แล้วมันจะทำให้คือเห็นโยมมีคนติดนำอาจารย์ อาจารย์บรรยายที่ทำนะ ย้อนไปสิบกว่าปีนะคนดูเจ็ดร้อย พูดไม่กี่ปีคนดูเป็นแสนเออฉะนั้นก็คือในเมื่อเราสามารถดึงคน
ครับ
มาสิ
ครับ
แล้วเราอาศัยเป็น ให้ความถูกต้องอย่างน้อยเราว่าไปตามบาลีภาษายังไงก็ไม่ผิด
ครับ ครับได้ครับ
มันจะเป็นมันจะเป็นเหตุการณ์ได้
จะรีบเร่งศึกษาเลยครับกราบขอบพระคุณพระอาจารย์
เพราะเพราะว่าถ้าฉบับมหาวิทยาลัยมัน
ก็จะมาก่อนครับ
ได้
บางทีเราอาจจะต้องคิดเยอะแต่ถ้าเราอ่านภาษาแล้วเนี่ยมันจะมีวิธีคิดมันจะมีแนวคิด
ได้
ด้วย
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นมานะครับรอสักครู่นะ
ต้องตามใช่ไหม ไม่แล้วไม่แล้วเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นมาปิดงานแล้วก็คงกลับเลย อืม โอ้ปีนปีน ไม่ไปไปดู พี่หมีคนเดียว ไปตาม ไปวัยรุ่น อ๋อ แหมได้ทีใช้ใหญ่เลยนะ เอาไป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 เอาไปไปไป ให้ดูคนด้วยให้ดูคนด้วย นี่นะฮะ โอ้ อาจารย์ไปทางไหน อ๋ออ้าวแล้วหลวงพ่อล่ะ ก็ยังอยู่ในห้องน้ำ อ่ะรอนะครับ ไม่ตามเข้าไปในห้องน้ำหรอกจะบ้าเหรอ ไม่น่าได้นะ
เพื่อนบอกให้ตามเข้าไปนะ
จบงานวันนี้เดี๋ยว ไปที่มหาลัยมหิดลนะครับ มหาลัยมหิดลศาลายานะ เดี๋ยวอาจารย์จะมีบรรยายอีกทีหนึ่งตอนห้าโมงเย็นนะครับที่คอนเสิร์ตณมหาลัยมหิดลศาลายานะครับผม เป็นบรรยายธรรมก่อนขึ้นคอนเสิร์ตของวงนูโวกับวง ไมโครนะครับ ไม่ใช่วงไมโครมั้งพี่หนุ่ย วงไมโครอ่ะอืม เดี๋ยวดูนะไม่แน่ใจนะครับว่าไลฟ์สดไหมนะ รองเท้าอาจารย์อยู่ไหน ไปเอามาเลย อยู่ข้างในเหรอถ้าอยู่ข้างในไม่ต้อง
กดลิฟต์เรา กดเรียกเรา
ในขณะที่ เอาละ ทุกคน ถ้าค้างรอก่อน ถ้าค้างรอก่อนนะ
มาก็เลย เอา ทำงานกับที่อาจารย์ที่บรรยายมา
ใช่
ตรงนี้นะ ทุกคน คน ดู เด็กที่อยู่ในห้องเล่าให้ฟังว่าเขามีคอร์สสองคอร์ส คอร์สทุกคนกับคอร์สคอร์ส มีสองคอร์ส
สองคอร์ส
คือคนอาจจะทำเป็นมาหน่อยนะ คอร์สที่ปรับแล้วก็
อันนั้นก็เป็นในอันนั้นก็เป็นแค่ในไลฟ์สด
ทำ ในทางดูด้วยเนาะ ทำมา มีอะไรท่านจะติดต่อโยมหมีเนาะได้ครับ เดี๋ยวไปดูข้อมูลอะไรที่อยากจะเพราะว่าที่อยากมา เราจะว่า แล้วก็คือใช้ทางลงเลย
ครับใช่ครับ
เพราะว่า สังเกตที่ไม่ได้แปล แล้วก็สับวันโยคือเป็นถ้าเป็นสำนวนบาลีคือเป็นจตุหิต ที่ยังไม่แปลครับในคือแสดงแก่พยาน
แต่แต่ผมก็จะใช้คำว่าพญายมราชด้วยแต่โดยบาลีจะใช้คำว่ายมศักดิ์
อ๋อนั่น อ่า
แต่จะบอกว่าเป็นพญายมราช ครับเข้าใจ
เดี๋ยวผมขอกราบพระด้วย อ่ะกราบแล้ว โอเค ไม่ให้ดูทะเบียนหรอกบอกเลย อ่าเดี๋ยวแวบแวบทะเบียนให้
ให้ดู
เดี๋ยว อ่ะดูเห็นยังเห็นทะเบียนไหมเห็นทะเบียนเปล่า แน่แน่ ไม่เห็นหรอกศอกบังอยู่ เฮ้ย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 
ดีแล้วดีแล้วอ๋อดีแล้ว ดีแล้ว